ตั้งเรียนผู้ส่งอ่าตั้งนี้ อ่า อ่านะครับขอเจริญพร ธรรมรักษา ญาติธรรมคณะ ที่มาจากกรุงเทพ จากเชียงใหม่ และก็จากหลายๆที่ที่ มาถึงใน เขตวัดแห่งตองรง แห่งนี้และก็วันนี้เป็นเขตเป็นเขต ที่ สถานที่แห่งบุญ รวมบุญรวมกุศล ที่ทุกท่านได้ตั้งใจตั้งแต่บ้าน ก้าวขึ้นรถและก็เดินทางมาใช้เวลาพอสมควร และก็เดินทางมาเพื่อจะมาจาริกแสวงบุญ ร่วมกับคณะศรัทธาพี่น้อง ชาวอำเภอเวียงแหงของเราในวันนี้ก็ขอเจริญพร